สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการฮานอยพารวยนะคะวันนี้ก็มาพบกับอาจารย์แอ้ตักศิลาค่ะวันนี้ตรงกับวันอังคารที่ สิบเก้า พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะวันนี้ก็มาพบกับบรรยากาศใต้ร่มไม้เหมือนเดิมนะคะใต้ต้นกอกล้วยนะคะแล้วก็มีเนี่ยค่ะ บังร่มไว้ให้อาจารย์นะคะแต่วันนี้โชคดีหน่อยค่ะอากาศเอ่อไม่ได้ร้อนมากเพราะว่าฝนเพิ่งตกไปอะนะคะที่บ้านอาจารย์นะคะแล้วก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับหลายหลายหลายท่านที่ได้ติดตามชมอาจารย์มานะคะก็ได้รับความเฮงความปังไปกันไปนะคะ พร้อมกับตัวเลขเด่นประจำวันอาจารย์ได้นำมาจากอาจารย์ยาเจ้าของสถาบันของเรานะคะซึ่งท่านได้นำมาจากวิชาการให้ฤกษ์ขั้นสูงค่ะก็ หลายๆท่านที่ได้ นำตัวเลขที่อาจารย์วิเคราะห์ให้ได้นำไปใช้ตั้งแต่เช้ายันดึกก็ได้รับความเฮงความปังกันไปอาจารย์ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆรับโชคนะคะวันนี้เราก็มาเริ่มกันที่ดาวเด่นประจำวันได้เลยนะคะดาวเด่นดวงแรกค่ะคือดาวสี่นะคะดาวสี่หรือดาวพุธอยู่ในตำแหน่งภูมิปาโรแห่งฤกษ์และยังเป็นอนุเกษตรสลับเรือนเกาะอยู่นวางลูกที่เจ็ดมีดาวสองหรือดาวจันทร์เป็นเจ้านวางแล้วก็ยังได้นวางปุเอกนะคะดาวเด่นตัวต่อไปค่ะดาวเก้าค่ะ ดาวเก้าหรือดาวพระเกตอยู่ในตำแหน่งทริโทแห่งฤกษ์เกาะอยู่นวางลูกที่สี่มีดาวสองหรือดาวจันทร์เป็นเจ้านวางและยังได้นวางปุเอกอีกเช่นกันค่ะดาวเด่นตัวต่อไปดาวเจ็ดนะคะ ดาวเจ็ดหรือดาวเสาร์อยู่ในตำแหน่งโจโรฤกษ์และยังเป็นเกษตรเกาะอยู่นวางลูกที่หนึ่งมีดาวเจ็ดหรือดาวเสาร์เป็นเจ้านวางและยังได้วรโคตนวางค่ะดาวเด่นตัวต่อไปดาวสองค่ะดาวสองหรือดาวจันทร์อยู่ในตำแหน่งทริโทแห่งฤกษ์และยังเป็นอุจจาวิราชและมหาจักรนะคะเกาะอยู่นวางลูกที่หนึ่งมีดาวสามหรือดาวอังคารเป็นเจ้านวางและยังได้วรโคตนวางค่ะดาวเด่นตัวต่อไปนะคะดาวศูนย์ค่ะดาวศูนย์หรือดาวมฤตยูนะคะอยู่ในตำแหน่งมหัทโนแห่งฤกษ์เกาะอยู่นวางลูกที่หกมีดาวสี่หรือดาวพุธเป็นเจ้านวางค่ะดาวเด่นตัวสุดท้ายประจำวันนี้ดาวสามค่ะ ดาวสามหรือดาวอังคารอยู่ในตำแหน่งเทวีโชคและยังเป็นอุจจาภิมุขเกาะอยู่นวางลูกที่สี่มีดาวเจ็ดหรือดาวเสาร์เป็นเจ้านวางนะคะและเป็นประจำทุกๆวันค่ะอาจารย์ก็จะนำ ตัวเลขหกตัวในจักรราศีนะคะคัดเหลือสี่ตัวตามที่อาจารย์ชอบนะคะวันนี้เก้าค่ะ สาม ศูนย์ ขยับมาหน่อยนะคะ เก้า สาม ศูนย์ เจ็ด ค่ะ สามารถจับคู่สองจับคู่สามแล้วก็หรือจับคู่วินก็ได้เก้าสาม เก้าศูนย์ เก้าเจ็ดนะคะคือท่านใดที่ยังมีคอมเมนต์ค่ะว่ายังจับเลขไม่เป็นนะคะวิธีการจับวินก็ เก้าสาม เก้าศูนย์ เก้าเจ็ด สามศูนย์ สามเจ็ด ศูนย์เจ็ด นะคะไม่เยอะนะคะแล้วก็นำไปวิเคราะห์เพิ่มเติมได้หรือจะเอาที่อาจารย์คัดออกมาไปจับในจากราศีที่เหลือได้เลยนะคะแล้วก็อย่างที่อาจารย์บอกค่ะเก้ากับหกเลขเดียวกันทุกๆครั้งเลยและส่วนใหญ่ก็จะมานะคะอาจารย์ให้เด่นตัวเดียววันนี้คือ เก้าค่ะ ขอให้ทุกท่านเฮงๆรับโชคทุกอย่างอยู่ที่ตัวเราโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมนะคะท้ายคลิปเหมือนเดิมค่ะอาจารย์จับคู่สองคู่สามไว้ให้เป็นแนวทางนะคะเพื่อที่จะให้ท่านนำไปวิเคราะห์เพิ่มเติมได้นะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้อาจารย์แอแบบนี้ทุกๆวันนะคะแล้วก็ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ทุกๆคอมเมนต์ที่ ส่งพลังบวกมาให้อาจารย์ทุกๆวันนะคะแล้วก็มีอะไรก็พูดคุยกันได้เลยอาจารย์จะเข้าไปตอบทุกคำถามนะคะตอบช้าหน่อยแต่ตอบทุกทุกข้อความแน่นอนค่ะก็วันนี้ก็ลาไปกับบรรยากาศใต้ร่มไม้พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ